หืมรังสีความโลภนี่มันพุ่งเข้าตามาเลย คงคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นแท่นหม่อมแม่แล้วสินะ
รีบขึ้นไปหาพ่อพาติกาเถอะ ป่านนี้คงรอแย่แล้ว
ใครคะ
ฉันเนี่ยอยากจะเห็นหน้ามันจริงๆ ตอนที่ได้รู้ความจริงว่ามันเนี่ยกำลังเดินไปเพื่อเข้าคุก มันจะเป็นยังไง
เนอะ
อุ๊ย เดินมาเจอตอซะได้ พวกชาวบ้าน ดูปากฉันนะ แกก็หม่อมแม่ ส่วนฉัน ก็หม่อมแม่ ตอนนี้แกกับฉัน ก็ยศเท่ากัน ตบความพื้นฐานรากเหง้านิสัยของอ้ายได้มาจากใคร สำเนียงสอบภาษา กิริยาสอสกุล เอาสิจ้าตามสบายเลยจ้าเชิญเดินชมพระราชวังจนทั่วให้พอใจเลย แกก็เหมือนกันนะ เชิญเย่อหยิ่งปากดีให้พอใจเลย
แม่เหรอ แม่
นี่เรามาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะลูก นี่ลูกไม่ได้ยึดเมืองสำเร็จแล้วเหรอ
นางแม่หมอมันตายแล้ว
ไม่จริง แม่หมอเนี่ยนะตายแล้ว มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไงอะลูก มันบอกแม่มามันเป็นแบบนี้ไม่ได้ยังไง
เราแพ้แล้วนางเอ้ยมันชนะเรา นางเอ้ยมันยังไม่ตาย มันมีลูกของมันมาด้วยนะแม่
แล้วพระโอรสสำรองของลูกแล้วลูก
ไม่มีใครช่วยเราแล้ว ไม่มี
แม่ไม่ยอมให้ลูกของแม่ต้องตาย ลูกอายของแม่ต้องได้เป็นใหญ่เป็นโต ถึงต่อให้แม่ต้องตาย แม่สาบานว่าแม่จะตามอาฆาตพวกมัน
สัญญานะ สัญญา
อาย ทำไมเงียบไปแล้วลูกหรือว่า อายตายแล้วลูกอาย
ลูกเจ้ายังไม่ตาย คนเลวต้องอยู่ในคุกสิ
พวกแกหลอกฉัน
มันก็ตลกดีออก นี่เจ้าไม่ตลกตัวเองบ้างเหรอ ก็ถ้าเจ้าไม่ละโมบโลภมาก อยากได้อยากมี พวกเราคงหลอกเจ้าไม่สำเร็จหรอก
ตาย
งั้นลบรีบกลับไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ก่อนนะขอรับ
จิตอาฆาตมันแรงมาก มันยังไม่ลงนรก นางหมอผี
มันแย่ง มันแย่ง มันไม่อยู่
ไอ้เป็นอะไรลูก ไอ้เป็นอะไรลูกไอ้เป็นอะไรลูก
ไอ้พวกไร้ปัญญา ขาดข้าก็ไร้แขนขาหน้าอนาถ
แม่หมอใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
แม่หมอ
ทำตามที่ข้าบอก
แม่หมอ แล้วแม่หมอจะให้ฉันทำยังไง
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง